สวัสดีครับ สวัสดีคนดูด้วยครับ เข้าแล้วเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ เดี๋ยวเราสักครู่ก่อนนะ อันนี้แอบ stream ล่วงหน้าก่อน ที่จริงต้องมา stream หนึ่งทุ่ม สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เลข UID นะครับ อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ตอนนี้มี add มาแค่สี่คนนะ เลข UID อยู่ที่เอ่อใต้คลิปนะครับ ตรงช่องคำอธิบายนะครับ เจอกันไหมเอ่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะ อ้าวไม่เจอเหรอ ข้างใต้ข้างใต้คลิปนี้เลยอะ ทุกตัวเลยครับ ทุกตัวในฟาร์มเลยครับ ทุกตัวเลย ทุกตัวที่อยู่ตรงนี้เลยครับ จับตัวไหนได้ก็เอาไปเลย ซึ่งตัวนี้นะ ตัวนี้น่าจะน้ำหนักมากที่สุดในฟาร์มแล้ว ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าโล อันนี้คือแจกทุกตัวในฟาร์มนะ แล้วก็รอบหน้ามีสฟิงค์นะ มีสฟิงค์ด้วย แต่รอบนี้ยังไม่มีนะ รอบนี้เอาเท่านี้ก่อน ไม่เห็นเลข UID หรอ ภาพชัดกันไหม โอเค พยพยายามพิมพ์ พยายามพิมพ์กันเองนะ เพราะตอนนี้ stream ก็ไม่สามารถบอกหรือพิมพ์ไปได้เหมือนกัน พิมพ์แชทไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ คือจะ เอ่อ อันนี้คือเผื่อเวลารอคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ให้ทันทีนะครับ เดี๋ยวปล่อยจะบอกนะครับ ให้คนที่เข้ามาดู stream นะครับ พร้อมกันทุกคนก่อน แล้วก็จะเริ่มรับเพื่อนนะ พอรับเพื่อนก็สามารถขโมยกันได้เลย ห้าสิบแปดเหรอ อันนี้มา stream ก่อนหนึ่งทุ่มนะ อันนี้คือ stream ค่าเวลารอไปก่อน โอ้โอแชทเด้ง เดี๋ยวขอปิดแชทปิดทุกอย่างก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เลข UID นะครับ อยู่ที่คำอธิบายใต้ไลฟ์นี้นะครับ เลข UID นะ อยู่ใต้ไลฟ์นี้เลยนะครับ อันนี้คือเผื่อเวลานะครับ เผื่อเวลาให้แอดมาก่อนนะ ตอนนี้มีแอดมาแค่สี่คนนะ ซึ่งสี่คนนี้ก็แอดมาตั้งนานแล้ว อันนี้คือผมลบเพื่อนทุกคนนะ อันนี้คือเพื่อนในเฟซทั้งนั้นเลย มันลบไม่ได้ ก็คือเพื่อนทุกคนนี้ผมกดลบทั้งหมดไปเรียบร้อยนะ วันนี้นะครับ แจกทุกตัวนะ ทุกตัวในฟาร์มเลย ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่นะครับ ใครจับตัวไหนได้ก็เอาไปเลยนะครับ ซึ่งน้ำหนักมากที่สุดในฟาร์มนะครับ ก็น่าจะเป็น เอ่อ โจรใหม่นะครับ โจรใหม่มัน ห้าพันเจ็ดร้อย กว่ามั้ง ประมาณนั้น แล้วก็รองลงมานะครับ ก็น่าจะพวก พวกปีกขาวนะ จะอยู่ที่พันกว่า สองพันสามร้อย ประมาณนี้นะครับ พวกหมูน้ำหนักนะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะ ไม่ได้แจกแค่วันนี้วันเดียวจบนะ ยังมีอีก ยังมีหมูที่จะเอามาแจกอีกนะ มีสฟิงค์ด้วย แล้วก็หมูโจรก็ยังมีนะครับ อันนี้เข้าแอดก็ได้ไหม โอเค นี่แอดเพิ่มมาได้ละ มันจะมีฟาร์ม เอ่อ มีบุคคลที่โดนแบนนะ ซึ่งผมบอกไปหลายครั้งแล้วว่า ห้ามวางยา วางไข่งู หรือแอบมาขโมยหมูก่อนที่จะเริ่ม stream แจกนะครับ ซึ่งมีคนผิดกฎไปทั้งหมด สี่ คนนะ ถ้าเกิดแอดมานี่ผมขออนุญาตลบทิ้ง ซึ่งผมจำชื่อได้ทั้งหมด สี่ คนเลยนะ ใครไม่ทำตามกฎกติกาผม ไม่อนุญาตไม่ ไม่อนุญาตให้เข้าร่วมกิจกรรมอีกเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีประวัติอะไรก็คือขโมยได้เลยเต็มที่ไม่ว่าอะไร โอเคนะ ตอนนี้มีแอดมาแค่นี้นะ ทั้งฟาร์มเลยครับ ขโมยได้ทั้งฟาร์มเลยครับ ตัวไหนก็ได้หยิบไปเลย มัน มันจะมีหมูที่ไม่สามารถขโมยได้อยู่นะครับ ซึ่งไอตัวที่ไม่สามารถขโมย ขโมยได้ผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนบ้างอะ เอาเป็นว่าทุกตัว ทุกตัวที่สามารถขโมยได้ครับ หยิบไปได้เลย จะมีตัวไหนนะ ไอ้พวกมังกรอะ ใช่ปะ เนี่ย ไอ้พวกมังกรเนี้ยมันไม่สามารถขโมยได้อยู่แล้ว ก็จะเหลือตัวที่ไม่สามารถขโมยได้อยู่ประมาณตัวนี้ ตัวมังกรใช่ปะ สองตัว แล้วก็น่าจะแค่นี้เนอะ ส่วนตัวอื่นขโมย ขโมยได้ก็คือปล่อยขโมยเลยครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ ซึ่งตัวเมียก็น้ำหนักพอสมควรอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเข้าไปดูให้ อันนี้คือรอให้แอดมานะครับ ขโมยได้ทุกตัวเลยครับ จะหยิบตัวไหนก็ได้ครับ ทั้งฟาร์มเนี่ย ทั้งคอกหนึ่งถึงคอกสี่นะครับ เดี๋ยวขอดูตัวเมียก่อน ตัวเมียหนัก สองพันแปดร้อย เองอะ ตัวนี้ สองพันสี่ร้อย เหรอ ตัวนี้ สองพันสามร้อย อันนี้ทุกตัวนะ ทุกตัวสามารถขโมยได้นะ อันนี้ สองพันสามร้อย เหมือนกัน ประมาณนี้ ประมาณ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย นะ ถ้าเป็นพวกตัวเมีย แต่ถ้าเกิดหมูโจรน่าจะแรงสุดละ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า มีแค่คอกหนึ่งเอง ก็ มันทำยังไงนะ ก็ต้องเลงเหรอ ถ้าเกิดไปขโมย อ๋อ จับได้ตอนไหน ถ้าเปิด ถ้าเกิดไปขโมยคอกสี่ของผมอย่างนี้ไป แล้วมันก็จะไปเข้าคอกสี่ของทางนู้นเหรอ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอะ แต่นี่คือผม ผมเปิดสี่คอกเลยนะ สี่คอกให้ขโมยเลย ใครหยิบตัวไหนได้ก็เอาไปเลยนะครับ เริ่มปล่อยให้ขโมยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งทุ่มสามนาทีนะ เอาสักประมาณ มันไม่ได้หายนะ มันอยู่ในคอกนั่นแหละ แต่ว่ามันแค่อยู่ในฟาร์มที่เรายังไม่เปิด ไม่หายนะ ไม่หาย ไม่หาย เคยเป็นเหมือนกัน เคยไปขโมยของคนอื่น ตอนนั้นยังไม่เปิดคอกสองด้วย ตอนที่มันยังไม่อัปเดตมาคอกสามคอกสี่เลย ก็ไปอยู่คอกสอง แล้วก็พอเปิด พอเปิดคอกสองปุ๊บ หมูมันก็ยังเดินอยู่ตรงนั้น อันนี้นะ เดี๋ยวจะระบุเวลานะครับ ประมาณ หนึ่งทุ่มสิบห้า จะนานเกินไปไหม ประมาณหนึ่งทุ่มสิบห้าแหละ เพราะว่าตอนนี้คนยังแอดมาไม่เยอะเลยอะ เนี่ยมีอยู่แค่นี้เอง หนึ่งทุ่มสิบห้านะครับ หนึ่งทุ่มสิบห้า จะเริ่มรับเพื่อนทันทีนะครับ อีกสิบสองนาที ตอนนี้สี่นาทีละ อีกสิบเอ็ดนาทีนะ เดี๋ยวสิบเอ็ด นาทีคือจะรับเพื่อนทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกคนสามารถจับได้เลย ไม่เห็นแชทอะ ไอ ดี ไอ ดี อยู่ใต้ไลฟ์นี้เลยนะครับ อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ เออ รู้สึกว่าจะมีคนมาคอมเมนต์แล้วนะ มีคนมาคอมเมนต์เลื่อนขึ้นไปข้างบนหน่อย มีคนมาคอมเมนต์เลข ยู ไอ ดี อยู่ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวสิบห้าปุ๊บจะเริ่มรับเพื่อนทุกคนนะครับ อันนี้คือรายชื่อของคนที่แอดมาก่อนนะ จะมีอยู่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคนเองเหรอ หนึ่งทุ่มสิบห้าครับ หนึ่งทุ่มสิบห้า หนึ่งทุ่มสิบห้ารับเพื่อนทุกคนนะครับ ทุกคนที่มีสิทธินะ สำหรับตอนนี้ก็โอเค ก็ยังไม่มีใครที่เคยทำผิดกฎนะ ที่แอดมา ก็จะรับเพื่อนทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับ อ่ะ หน้าจอ ขอดูฟาร์มหน่อยเหรอ ฟาร์มนี้นะ ฟาร์มหนึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ มันก็เป็นพวกหมูเด็กธรรมดา หมูไม่มีน้ำหนักนะ แล้วก็ฟาร์มสอง ฟาร์มสองก็ประมาณนี้นะ ก็จะมีไอ้เจ้าพวกนี้เต็มไปหมดเลย ไอ้พวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำหนัก สองพัน กว่านะ ปีกขาวรู้สึกว่าจะ สองพัน กว่าทุกตัวเลยมั้ง อ๋อไม่แฮะ ตัว ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด ดิ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ไอ้พวกนี้ก็หมูน้ำหนักอยู่เหมือนกัน แต่ล่างๆนี่ไม่ใช่นะ แล้วก็ข้อต่อไปนะ ข้อสาม ข้อสามรู้สึกว่าจะเป็นหมูธรรมดาหมดเลย แค่นี้นะ มีหลงมานิดนึง ตัวไหนขโมยได้ก็หยิบไปได้เลยนะครับ ตัวไหนที่ขึ้นบอกว่าไม่สามารถขโมยได้ก็คือขโมยไม่ได้นะ อันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ แล้วก็ฟาร์มสุดท้ายแล้ว ฟาร์มสุดท้ายนี่ ก็ธรรมดาเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเมียนะ แล้วก็มีหมูโจรอยู่ในหน้าสุดท้ายข้อสี่ เลข ไอ ดี อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ใต้ไลน์นะ อยู่ในคำอธิบายนะ อันนี้คือถ้าเกิดหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีปุ๊บ แอดมาช้ากว่าหนึ่งทุ่มสิบห้านาที ถือว่าอดเลยนะครับ ถือว่าพลาดในรอบนี้เลยนะครับ ซึ่งรอบนี้เป็นหมูที่มีน้ำหนักมากที่สุดในการแจกแล้วนะครับ ซึ่งรอบต่อไปก็ ก็มีน้ำหนักแหละ แต่ว่าน้ำหนักแค่ไม่กี่ร้อย เลข ไอ ดี อยู่ข้างใต้คลิปนะ อยู่ในคำอธิบายใต้ไลฟ์นี้เลยนะครับ กดที่ไลฟ์นะ ในระหว่างที่ดูไลฟ์เนี่ย เข้าไปที่คำอธิบาย มันจะมีแปะอยู่ว่าเลข ยู ไอ ดี แล้วก็ตัวเลขนะ ใครแอดมาช้าเกินช้ากว่าทุ่มสิบห้านาที ถือว่าพลาดครั้งนี้เลยนะครับ ทุ่มสิบห้านาทีปุ๊บจะรับเพื่อนทันทีเลยนะ รอบหน้าน่าจะมีสฟิงค์นะ รอบหน้ามีโจร โจรน่าจะตัวสองตัว แล้วก็สฟิงค์ตัวหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้ยังไม่เอามา ดองไว้ก่อน อ๋อแล้วก็รอบหน้ามีหมูแกะด้วย แต่หมูแกะแค่ ไม่บอกดีกว่า นั่นแหละ รอบหน้ามี ที่บอกมาเมื่อกี้ หมูโจร หมูสฟิงค์ หมูแกะ ตอนนี้ทุ่มแปด เอ่อหนึ่งทุ่มแปดนาทีแล้วนะ มีแอดมากี่คนนะ นี่นะ รายชื่อคนแอดมานะ คนที่แอดติดมาแล้วนะ มีอยู่สาม หก เก้า สิบสองคนเองนะ สิบสองคนที่มาแย่งกัน สิบสองคน แย่งกันจับมีทั้งหมดกี่ตัวนะ ยี่สิบหกตัว ยี่สิบหก ห้าสิบสอง เจ็ดสิบแปด เก้าสิบสองตัวเหรอ ประมาณเก้าสิบสองตัวนะ ข้อแรกได้ ข้อแรกได้เปรียบสุด อะไรคือข้อแรก ข้อแรก คนแรก อ๋อ คนแรกได้เปรียบสุด คนแรกได้เปรียบสุด ไม่นะ เพราะว่า พอกดรับใช่ปะ แล้วก็คือให้ทุกคนอ่ะคัดลอกเลข ยู ไอ ดี ของของฟาร์มไว้เลย แล้วพอผมกดรับปุ๊บอะ เรากดค้นหาเลข ยู ไอ ดี ใช่ป่ะ แล้วกดเข้าไปส่องอะ มันจะขึ้นว่าเราเป็นเพื่อนทันทีเลย ไม่ต้องรอให้เพื่อนมัน ไม่ก็ไม่ต้องแบบรอให้มันขึ้นอย่างเงี้ย มันขึ้นหน้าฟาร์มว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วอะ ไม่ต้องรอถึงขั้นนั้น กดวางเลข ยู ไอ ดี ไปเลยอะ แล้วก็กดเข้าไปที่ฟาร์ม แล้วก็เข้าไปเลือกเลย คนแรกก็ไม่ได้แบบได้เปรียบนะ เพราะว่า เออเข้าใจระบบขโมยหมูปะ เพราะว่า เออคนแรกอะขโมยหมูหยิบหมูไปอย่างเงี้ย แล้วคนที่สองอะ คนที่สองไปขโมยตัวเดียวกับคนแรก แต่เขามาหยิบที่หลังกว่าใช่ปะ กลายเป็นว่าคนที่สองอะได้ ไม่ใช่คนแรกได้ ระบบมันเป็นแบบนี้ ระบบของเกม คือต้องลุ้นกันอะ ต้องเสี่ยงกันว่า ถ้าโชคดีเราก็หยิบคนละตัวกับที่คนอื่นไม่หยิบ แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยก็ไปแย่งตัวเดียวกัน ประมาณนี้นะ เมื่อกี้คอมเมนต์อะไร รับตอนไหน หนึ่งทุ่มสิบห้าครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มเก้านาทีละ อันนี้คือรอให้ทุกคนเข้ามานะ แล้วก็แอด ยู ไอ ดี มานะ อันนี้เผื่อเวลาให้เลย เดี๋ยวรอบต่อไป รอบต่อไปเอาเป็นสปริง มาแน่ๆ อีกห้านาทีนะ อีกห้า ห้านาทีนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามา เข้ามาตอนหลังนะ แล้วไม่ทันเลข ยู ไอ ดี นะครับ เลข ยู ไอ ดี นะครับ อยู่ใต้ไลฟ์นี้เลยนะครับ กดที่ ที่ผมเนี่ยกำลัง stream อยู่เนี่ย แล้วก็กด เอ่อ ดูข้างล่างนะครับ ตรงคำอธิบายนะ มันจะอยู่ตรงคำอธิบายเลย เด่นๆเลยอะ่ะ เพราะว่าผมพิมพ์แค่เลข ยู ไอ ดี เลย ผมไม่ได้พิมพ์อื่นเลย โอเค แอดแล้วนะ นี่นะประมาณนี้นะ สำหรับคนที่แอดมาก่อนนะสำหรับใครที่ไวผมก็จะรับจากข้างล่างขึ้นบนนะผมไม่ได้รับจากบนลงล่างนะ อันนี้ขอดูชื่อกันนะว่ามีผู้ที่ติดแบ็คลิสต์ไหม มันจะมีผู้ที่ติดแบ็คลิสต์นะครับทั้งหมดสี่คนนะ เพราะว่าแอบมาวางยา วางไข่งูขโมยหมู ก่อนที่จะแจกนะ โอเคไม่มีครับไม่มีนะไม่มีทุกคนโอเคหมด ตอนนี้สิบเอ็ดแล้วนะอีกแค่สี่นาที สักครู่มีคนเข้ามาใหม่อีกไหม คนที่เข้ามานะครับในรอบนี้นะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะเพราะว่าผมจะไม่บอกรอบต่อไปนะไม่บอกว่าจะแจกวันไหนอาจจะเป็นแจกวันพรุ่งนี้เวลาหนึ่งทุ่มหรือจะเป็นวัน เสาร์หนึ่งทุ่มอาทิตย์หนึ่งทุ่มคือจะประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะ ผมจะไม่บอกนะว่าจะ stream ตอนไหนแต่ว่า stream ครั้งต่อไปอ่ะมีสฟิงค์ มีหมูแกะ มีหมูโจรนะ เริ่มปล่อยขโมยนะครับหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะอีกสี่นาทีอีกประมาณสามนาทีละ อีกสามนาทีสามนาทีแป๊บหนึ่ง ขโมยกี่โมงครับแอดแล้วรับตอนไหนโอเค ก็คือเมื่อ เอ่อถึงเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะครับผมก็จะกดรับเพื่อนทุกคนนะแล้วก็ให้เราอ่ะคัดลอกเลข UID ของฟาร์มผมเอาไว้ จากนั้นพอพอเห็นว่าใน stream อ่ะผมกดรับเพื่อนเรียบร้อยอ่ะ ก็กดค้นหา UID ได้เลย จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่หน้าฟาร์ม ก็สามารถขโมยได้เลยครับเพราะว่าผมรับเพื่อนแล้วมันจะขึ้นว่าเป็นเพื่อนทันที ฟาร์มล้นเหรอ รอหน้าคอกนะครับ <laughs> อ๋อรอหน้าคอก โอเคโอเคแล้วแต่เลยใครจะมีเทคนิคอะไรยังไงแล้วแต่เลย สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้าสิบหกคนเองนะสิบหกคนแข่งกันแย่งประมาณเก้าสิบกว่าตัวนะ น่าจะถึงเก้าสิบอยู่ ตอนนี้ อีกสองนาทีนะครับอีกสองนาทีเตรียมตัวเลยนะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่รีบแอดมาเลยนะครับ แอดแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวรับเพื่อนตอนหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะ พอถึงหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีปุ๊บให้เข้าไปที่หน้าหน้าฟาร์มของผมได้เลยแล้วก็ ขโมยได้เลยนะครับ ไม่ได้ปิดไมค์ สิบสามอยู่โอเค สักครู่นะสักครู่นะ แอบเอาโจรไปซ่อนดีกว่าไหม เอาโจรไปซ่อนคอกแรกไหม โอเค ไม่มีใครเห็น อีกนาทีเดียวนะ อีกหนึ่งนาทีสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ รีบแอด UID มาเลยนะครับ เลข UID นะครับ อยู่ใต้ เอ่อ ใต้คลิปนี้นะครับ ใต้ไลฟ์นี้ อาโจรซ่อนแล้ว ไม่มีใครเห็นหรอก หนึ่งนาทีนะ โอเค อีกหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเริ่มรับแล้วนะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่รีบแอดนะครับ เพราะว่าถ้าเกินหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีปุ๊บ ถือว่าพลาดโอกาสเลยนะครับ แต่เราจะมีการแจกรอบต่อไปนะ ซึ่งรอบต่อไปนี้จะไม่บอกนะครับว่าวันไหน แต่จะระบุเวลาให้ว่าหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมนะครับ โอเค ยี่สิบวิสุดท้าย สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่รีบแอดเลยนะ เข้าไปรอหน้าฟาร์มได้เลยนะครับ เหลือสิบวิแล้ว โอเค เอาเลยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ทันเวลาแล้วนะ โอเค ห้ามให้อาหารเด็ดขาดนะครับ ถ้าให้อาหารรอบต่อไปจะไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมกับทางช่องได้เลยนะครับ โอเค ผมปล่อยเลยนะ ผมปล่อยให้ขโมยไปเลยนะ ห้ามให้อาหารเด็ดขาดนะ ถ้าเกิดขึ้นว่าใครให้อาหารขึ้นมา โอ๊ยลืม ยกเลิกจากแถว ยกเลิกจากแถวให้แล้วนะ เมื่อกี้ลืมโทษที สำหรับใครที่ถ้าแอบให้อาหารนะครับ เดี๋ยวถ้าเช็คขึ้นมาเป็นใครก็จะอดได้สฟิงค์ในรอบต่อไปนะ ซึ่งรอบต่อไปมีทั้งสฟิงค์ทั้งโจรนะ ยังเหลือเต็มเลย ขโมยยากเหรอ หรือว่าไม่อยากขโมยพวกนี้เอา หมูตัวเมียนี่ก็หมูน้ำหนักนะ สองพันกว่าโลนะ หมูตัวเมียนี่สองพันกว่าโลนะครับ อันนี้จะรอให้ขโมยไปเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดไว้สักพักถ้าหมูถ้าหมูเหลือเยอะนะ ผมจะไม่รับไม่ลบเพื่อนใครเลยนะ ผมจะปล่อยไว้ก่อนนะ ให้สามารถเข้ามาขโมยได้เรื่อยๆนะ แต่ว่ามีเวลาจำกัดนะครับ ไม่บอกนะว่าจะลบเพื่อนตอนกี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็ใครที่ฟาร์มยังโล่งอยากได้หมูไปขุนเพื่อแปรรูปก็รีบหยิบไปเลยนะครับ โอ้โห หายไปในชั่วพริบตา อันนี้คือพอกันแล้วเหรอ เอ่อ มาช้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าเลข UID นะ อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยครับ อยู่ที่คำอธิบายใต้ใต้ stream นี้นะครับ สำหรับตอนนี้คือรับเพื่อนไปแล้วนะ ตอนนี้เริ่มขโมยกันเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้หมูเหลือแค่ประมาณเท่านี้นะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ใช่รอบสุดท้ายนะ เพราะว่ายังมีให้ขโมยอีก ซึ่งรอบต่อไปนะครับ มีทั้งหมูโจร หมูแกะ แล้วก็ ซึ่งจำนวนแต่ละตัวนี่ขออนุญาตไม่บอกนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว อันนี้คือพอกันแล้วเหรอ สามารถจับได้ทุกตัวนะ บางตัวนี้เป็นหมูน้ำหนักนะ สำหรับตัวเมียในข้อสุดท้ายนะครับ เป็นหมูน้ำหนัก สองพัน ขึ้นเกือบทุกตัวนะ โอเค ไปหมดแล้วนี่นะ ที่เหลือก็จะเป็นกรอบส้มธรรมดานะครับ กรอบส้มกรอบทองกรอบแดง น่าจะเหลือแค่กรอบส้มแหละ กี่โมงละ โอเค เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ UID เลย เลข UID นะครับ อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ อยู่ข้างใต้คลิปนี้นะ ใครที่แอดมาเกิน หนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะครับ ถือว่าพลาดโอกาสในรอบนี้นะครับ ซึ่งรอบนี้มีหมูน้ำหนัก ห้าพัน โล คือสูงสุดละ ห้าพัน โล แล้วก็พวกหมูอย่างอื่นก็ประมาณ สองพัน หนึ่งพัน ปลายๆ ประมาณนั้นนะครับ แอดไม่ทันแล้ว แอดไม่ทันแล้วนะ แอดไม่ทันแล้ว ต้องรอรอบต่อไปนะ ซึ่งรอบต่อไปไม่บอกนะครับ ว่าเป็นวันอะไร แต่เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ คนที่เข้ามาใหม่นะ เอ่อ เพื่อไม่ เพื่อไม่ให้พลาดแบบรอบนี้นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะ เพราะว่าจะทำการ stream เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ซึ่งถ้าหนึ่งทุ่มเข้ามาดูในช่องนะครับ แล้วไม่มี stream ก็แสดงว่าวันนั้นไม่มีนะครับ ไม่มีกิจกรรม แต่ถ้าเกิดเข้ามาแล้วหนึ่งทุ่มมี stream อยู่ค้างอยู่ แสดงว่าวันนั้นมีจัดกิจกรรมนะครับ สามารถเข้ามาฟังกฎกติกาในทางช่องได้เลยนะครับ ทาง stream ได้เลย ซึ่งรอบต่อไปนะครับ จะมีแจกอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นหมูน้ำหนักแต่อาจจะน้ำหนักสู้ครั้งนี้ไม่ได้ แต่มีหมูโจร หมูสฟิงค์ แล้วก็หมูแกะนะครับ ซึ่งขอไม่บอกนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ตัว สำหรับคนที่แอดมาไม่ทันนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวขอ แจ้งข่าวสารไว้แค่นี้นะครับ หนึ่งทุ่มนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มแต่ขอไม่บอกนะครับ ว่าเป็นวันไหน โอเค หมูน่าจะหมดแล้ว สำหรับวันนี้จบเอ่อ การจัดกิจกรรมแจกหมูพิเศษกันนะครับ สงครามการขโมยหมูนะครับ ซึ่งรอบต่อไปจะเป็นวันไหน อย่าลืมติดตามไว้ใน ในทางช่องด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ การสตรีมใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนอะ เดี๋ยวเอาหมูมาแจกรอบต่อไปนะครับ สวัสดีครับ